เผาวันนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยร้อนรุ่มเป็นไฟในวันข้างหน้าได้
เนี่ยนะพอได้อยู่
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นเลย
รถนี่มันจ้องไถว่ะรถเกี่ยวข้าว ก้าวไกล นายอำเภอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาร่วมเสวนาด้วยครับผมเว็บไซต์ด้านการเกษตรลุงพรเกษตรก้าวไกลครับผมลุงพรสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ดีฮะ ดีครับดี อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับดีครับ
ครับเดี๋ยวเลยมาร่วมเสวนามาฟังด้วย
ได้ฮะดีครับ
นายอำเภอยังอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยว
เดี๋ยวสักพักก็จะแวบไปสองงาน
อาจจะเผื่อได้สัมภาษณ์สักนิดนึงนะ
ได้
ขอบคุณครับ
ครับได้
นายอำเภอ
สวัสดีครับผมสวัสดี
แต่นายอำเภอเมื่อกี้ผมมาระหว่างทางเจอเผาเยอะเหมือนกันนะ
ที่เนี่ย12 จุด
ฮะ
ฮอตสปอตมากที่สุด
มากที่สุดใช่ไหม
ในบางม้า
ทีนี้จะยังไงต่อไป
คือ 19ก็ที่นี่นะ
เออ
คนเนี่ยมันยังเปลี่ยนความคิดยาก
ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยค่อยๆอย่างนาแปลงนี้ก็เป็นต้นแบบในการไม่ต้องไปเผาแล้วเราค่อยคือชาวบ้านต้องให้ความรู้ถ้าไปแบบ1
อืม
2 3เขาไม่ค่อยทำวันนี้เขาพูดเยอะนะปีงบัวปีงพูดก็เผาเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมใช่ครับ
เขาก็บอกเป็นวัฒนธรรมซึ่งเรา เนี่ยเราต้องไปหารากเหง้าว่า นาบ้านเราเนี่ยเคยเผาไหมเพื่อที่จะเอามาทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เผา
อืม อ๋อ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณพอเกษตรเชิงเดี่ยวมาทุนนิยมเข้ามาคุณเผาเพื่อเอาเงิน
คือตรงนี้นายอำเภอรู้ดีอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
จากกิจ ก็ช่วยกับมูลนิธิรักข้าวรักโลกเนี่ยเขาก็ทำอยู่แล้ว
เพื่อ อ๋อ รณรงค์
เราก็มาร่วมกับเขา
คือเมื่อกี้ผมผ่านมาระหว่างทางนี่เจอเผาเยอะแต่นายอำเภอพูดตรงประเด็นผมเลย
แต่ ใช่ ครับ
ว่าเผาเยอะตรงนี้
เราไม่ต้องไปปฏิเสธเพราะว่าดาวเทียมมันจับอยู่แล้วว่าตรงไหนมันขึ้นแต่ทีนี้ชาวบ้านเขาไม่สนใจ
เอ ไม่ปฏิเสธ เออครับครับครับ
เขา ไม่ใช่ไม่สนใจคือเขามองว่า
อืม
มันง่ายประหยัดแล้วเขาก็ทำเลย
อ่า ครับครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามีคนไหมเขาบอกว่าไอ้ง่ายประหยัดคุณเนี่ยมันก่อให้ผลกระทบหนึ่งก็คือรายได้คุณหดแน่นอนเพราะฝนมันไม่ตกมันร้อนนะข้าวคุณก็ตาย
อืม อืม อืม
แต่ตรงนี้ถ้ามันมีคนมาชี้ให้เขาเห็นหรือมาทำเป็นตัวอย่างเขาเห็นเขาก็จะได้มาทำตาม
อ๋อ
อันนี้ต้องใช้กระบวนการเรียนรู้ของชาวบ้าน แต่ถ้าใช้กฎหมายไปบังคับก็เนี่ยวันนี้จับได้หมดแต่จับแล้วอะไรต่อเขาก็กลับไปเผาต่อ
อืมเดี๋ยวเดินตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเสียงมันดัง
ข้าวก็มากองอยู่นี่
แล้วนายอำเภอมองว่าตอนนี้นายอำเภอมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
ครับ 1 ปีครับ
หนึ่งปี อ๋อเห็นมาโดยตลอด
ตลอดเผาตลอดเพราะว่าที่นี่ทำนาไม่เกี่ยวกับฤดูฝน
เออ เออครับ อ่า
และทำนาปีหนึ่งอย่างต่ำใน2 ครั้งต่อที่แต่ถ้าใครโชคดีคือน้ำไม่ท่วมแล้วมีระบบน้ำเข้ามาในที่ทำ3
อ่า ครับ
ครั้ง
อ่า
3 ครั้งแต่นี้ไอการทำแต่ละครั้งเนี่ยเขาต้องการจะ ลดต้นทุน1 2ก็คือลดระยะเวลาคือเผาการเผาเนี่ยดินยังไม่แห้ง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฟางที่เกิดขึ้นที่ถูกเผาเนี่ยมันก็ไม่ได้ไหม้หมดพอไม่ไหม้หมดปุ๊บเนี่ยเขาก็มองว่า จริงๆไม่มีประโยชน์เลยเพราะมันไม่ได้ไหม้หมดแบบเหลือแต่ดิน
อืม
อันนี้มันก็เผาพอเป็นแบบ ทางพิธีการต้องมีการเผานิดหน่อย
อ่า
เหมือนกับความเชื่อว่าถ้าไม่เผาเนี่ยจุลินทรีย์ในดินหรือเชื้อโรคมันจะไม่ตาย
อืมอืม
จริงๆ ถ้าเราทำให้เขารู้ว่า จริงๆไอ้คุณเผาเนี่ยคุณไม่ได้เผาแบบเกลี้ยงเตียนโลกแบบภาคอีสานหรือหน้าแล้งเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรตายขึ้นมาเลยเพียงแต่ว่าความรู้สึกว่าให้มันถ่ายง่ายขึ้น
ครับ
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ถ่าย
เออ เออ
ง่ายหรือยากขึ้นมา
เออ
พอคุณเผาเสร็จวันรุ่งขึ้นคุณก็เอาน้ำใส่
อืมอืม
น้ำใส่ก็แช่ฟางไว้
เออ
3 คืน
ครับครับ
แล้วคุณก็เอารถมาไถซึ่งปัจจุบันเนี่ยเครื่องจักรเนี่ย
อืม
มันมีความ เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพในการปั่นพวกนี้ตายตั้งแต่วันแรกแล้ว
ครับ
ไม่ต้องรอเผาเลย
เออเดี๋ยวจะขอ background ไว้ก่อน
นี่ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจหรือไม่รู้ตรงนี้ลึกซึ้ง
เออ ครับ
แล้วก็ ประกอบกับระบบราชการเราเนี่ย
เออ
มันเป็นการเน้น เขาเรียกว่าเน้นเฉพาะ output
อ่า
output ก็คือ
ครับ
ทำนากี่ไร่ได้ข้าวเท่านี้
ครับ
แต่เขาไม่สนใจ
เออ
outcome ก็คือผลกระทบหรือ impact ที่มันกระทบว่า
อืม
รายรับเท่านี้รายจ่ายเท่านี้คุณมาหักลบกันเนี่ยแล้วเงินตรงเนี้ย
อืม
เท่าไหร่
อืม
แต่เราจะมองเรื่องว่าขายเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่
ครับ
แต่เขาไม่เคยว่าคุณจ่ายไปเท่าไหร่ในการถ้าต้นทุนคุณ นี่คือราชการเราไม่ได้ทำตัวเลขตรงนี้ให้ชาวบ้านเขาชี้ให้เขาดู มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยทำนาต้องได้1ไร่ต้องได้ 1.5 ตัน
อืม
แต่เขาไม่ได้มองว่า 1.5 ตันคุณเนี่ย คุณใส่ เงินทรัพยากรคนแรงไปเนี่ย เกือบเต็มแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ต้องมีรายจ่ายแบบนี้ทำนาได้ 800 ไร่ไอ้800กิน1ไร่ได้800
อืม
กิโลเนี่ยแต่ต้นทุนคุณแค่100
อืม
บาท 200 บาท ส่วนต่างตรงนี้ราชการเราไม่เคยพูดถึง
อืม
เราจะบอกว่าต้องทำนาต้องเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะว่าเราเน้นที่นาเล็กแต่ได้ประสิทธิภาพเยอะ ก็คือประสิทธิภาพวัดที่ได้ข้าวมากๆแต่เขาไม่มองรายจ่ายที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
อืม
อินพุตเข้าไปเนี่ยโอ้เต็มที่เลยทั้งแรงทั้งยาทั้งปุ๋ยทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบในภายข้างหน้าว่า นาคุณก็จะกลายเป็นนา ที่ดินเนี่ยมันไม่มีชีวิต พอไม่มีชีวิตปั๊บเนี่ยคุณก็ต้องใส่อาหารให้มันก็คือปุ๋ย
อืม
คุณยิ่งเร่งปุ๋ยเข้าไปดินก็ร้อนโลกร้อน ไอ้พวกนี้คนมัน
อืม
ราชการเรายังไม่ไปถึงลึกซึ้งตรงนี้ มันก็เลยต้องใช้พวกเอกชนพวกมูลนิธิอะไรมาช่วย
อืม
เพื่อที่ให้ทำเป็นตัวอย่าง
มาช่วย อืมอืม
คือภาคประชาชนต้องเข้ามาช่วยแต่ราชการเราก็ไม่ค่อยยอมรับราชการเราแบบ
ครับ ครับ อืม
ระบบราชการมันก็คือเราเน้นที่
<laughs>
เขาเรียกถ้าเป็นภาษาฝรั่งเรา output อย่างเดียว
ครับครับ
เราไม่สนใจ outcome
อืม
outcome ก็คือ ผลลัพธ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เราต้องการแค่ผลผลิตแค่นี้เอง
เออ
นี่คือราชการเราต้องการแค่ตัวเลข
เออ
1ไร่ได้ 1.5 ตันชนะแล้ว แต่คุณไม่ไปดูว่า
อืม
ไอ้ผลลัพธ์ก็คือ outcome เนี่ย ไอ้กำไรที่คุณได้เนี่ยมันเท่าไหร่
อืมอืม
จึงต้องมาทำลบกบหนี้กัน
ครับ
ไอ้ได้ 1.5 ตันอาจจะได้กำไรแค่ไร่ละ200 แต่ไอ้ได้ถ้าทำนาแบบไม่ต้องใช้เคมีไม่อะไรเนี่ยได้ไร่800
อ่า
กิโลคุณอาจจะลงทุนแค่
อ่า
100 บาทได้กำไร700ต่อไร่ ซึ่งตัวเลขตัวเนี้ยชาวบ้านเขาไม่เคยทำเขาไม่เข้าใจ
อืม
ราชการเราก็ไม่เคยทำเราไม่เคยเก็บข้อมูล
อืมอืม
มันก็ต้องใช้ภาคเอกชนภาควิชาการทั้งมหาลัยพวกนี้
อืม
แต่พอมหาลัยเข้ามามันก็กลายเป็นเรื่องวิชาการชาวบ้านก็จับต้องไม่ได้
มาจุ อืมอืม
แต่ราชการเราก็ไม่เคยเอาผลวิจัยไปใช้ เพราะเรามองว่าเราต้องวางแผนล่วงหน้า2
อืม
ปี เพราะฉะนั้น2 ปีตัวเลขนี้ มันไม่ทันการ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นบางมาเราก็เลยทำในหลายๆมิติพร้อมๆกันก็คือทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามาทำเป็นตัวอย่างสองก็คือเราพยายามชี้ให้เขาเห็นว่า อย่างหน้าแล้งเนี่ยนาข้าวคุณทำ20 ไร่เนี่ยคุณแบ่งสัก 1 ไร่มาปลูกพืชใช้น้ำน้อย
อืม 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 ครับ
เช่นฟักทอง
อืม
หรือว่าแตงไทยพวกนี้
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ เขา ใช้พื้นที่น้อยลงแล้วก็เป็นการพักดิน
อืม
พอพักดินมันฟื้นฟูตัวมันเองเนี่ย
ครับ
รอบต่อไปคุณใส่ปุ๋ยทำนาข้าวเนี่ยก็จะใช้น้อยลงอย่างเงี้ยเราพยายามทำพวกนี้
อืม
นะครับก็
ก็เลยมีกิจกรรมวันนี้
ใช่ครับแล้วก็
ทีนี้
รุ่นต่อไปคือเด็กๆพวกนี้เขาจะได้มาเรียนรู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยเขาคืออนาคตของเราไม่ใช่พวกผมไม่ใช่พวกเรา
ครับผม <laughs> อ๋อ อ่า
เขาเนี่ยคือเจ้าของโลกนี้
เป็นเรื่องของลูกหลาน
ใช่โลกนี้คุณต้องรักโลกแต่วันที่คุณเด็กๆ
อืมอืมนี่ครับ ในมุมของอำเภอเนี่ยอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องเกษตรกรที่ยังเผาอยู่ยังไงเอาแบบสั้นๆกระชับ
ครับก็คืออยากจะให้เขาคิดว่า ความร้อนเนี่ยมันทำลายทุกอย่างนะครับยิ่งคุณเผาเท่าไหร่โลกมันร้อนโลกมันร้อนมันก็กลับมากระทบกับพวกเรานี่แหละก็คือฝนไม่ตกอากาศร้อนขึ้นนะครับเพราะนั้นเผาวันนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยร้อนรุ่มเป็นไฟในวันข้างหน้าได้ครับ
อืม
1 2 โอเค